สินเจ้าสินเจ้าสบายดีสวัสดีครับ สวัสดีครับกินกับบอลแซ่บคักพูดมือนี่ได้ ส้มตำพี่น้องส้มตำผัดหมี่ผัดหมี่กับค่อนข้างที่ยี่มุนอุยปุยนะพี่น้องเนาะเพราะเป็นหมี่บ้านหมี่บ้านทำมือนะครับพี่น้องที่ไปถู ในถูเป็นแผ่นนะพี่น้องแล้วก็เอาไปตากแล้วก็เออซอยเนาะ ซอยเสร็จแล้วก็เอา ไปตากอีกทีหนึ่งพับ เป็นเอเป็นแผ่นเนาะแล้วก็ไปตากเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างครับตัวอย่างเป็นแบบนี้ครับเป็นหมี่หมี่โคราชหมี่บ้านๆหมี่ทำมือครับทำมือแล้วก็มัดตอกเองครับพี่น้องแล้วก็ เอาไปตากแดดพี่น้องจริงๆอ่ะยังไปตอนตอนทำเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ได้ ยังบ่ได้ไอ้มัดตอกเนาะเป็นแผ่นเป็นเส้นสดๆ <laughs> ต้องพับนะพี่น้องยังมีวิธีทำเนาะการทำเนาะต้องพับแล้วก็เอาใส่แผงหมี่นะครับแผงไม้ไผ่สานนะครับแล้วก็ขึ้นแผงเต็มแผงแล้วก็เอาไปตากพี่น้องตากสักประมาณแดดนึงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ยีเก็บครับตอนสมัยตอนบอลเป็นเด็กน้อยนี่บอลก็เคยทำเคยทำกับพ่อใหญ่ครับนี่ก็พ่อใหญ่ทำฝากมาพี่น้องฝากมาให้มากินกรุงเทพ เยอะ อายะพี่น้องเป็นถุงบักใหญ่พี่น้องนี่ มีมีโคราช มีโคราชของแท้ด้วยนี่ทำมือ <laughs> ถูมือแล้วก็แป้งนี่ก็เป็นแป้งโม่เด้พี่น้องเป็นโม่โม่เอาเองแบบสมัยก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับเป็นหมี่ทำมือภูมิปัญญาบ้านๆ วิถีบ้านๆพี่น้องเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะครับพี่น้องบ่ต้องเบาหลายยายห่างครับบ่หิวคือบ่กินบ่กินคือบ่หิวครับกินกับบอลแซ่บคักพูด มาครับจวดจาดฟาดบึ้มครับมือนี้ได้ส้มตำผัดหมี่โคราชครับหมี่ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ครับมา บ่ต้องเบาหลายยายห่างหิว <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะมา ซดน้ำส้มตำก่อนครับมื้อนี้ น้ำส้มตำ อืม นัวพี่น้องมา ขยุมผัดหมี่ก่อนเลยพี่น้อง ผัดหมี่นี่ก็ใส่หมูใส่หมูได้พี่น้องเนี่ยหมู ขยุมผัดหมี่ก่อนเลยเส้นก็ยี่ค่อนข้างยี่เละเนาะพี่น้องเนาะ อืมแต่อร่อย มีบ้านนี่เป็นมีที่แบบหอมครับ เพราะเป็นข้าว ใช่ข้าวโม่ สมัยเด็กบอลก็ ไปช่วยเพื่อน บ้านตานี่แหละ โม่เนาะตอนเช้าก็จะถูแต่เช้ามี อืม อร่อย อายุต้มตำต่อไปนะ อืม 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 อร่อยพี่น้อง ผัดหมี่กินก็ต้มตำต้องออกหวานๆนิดนึงพี่น้อง ตัดเผ็ด <laughs> นี่มาพี่น้องขยุมคำใหญ่ๆมา อืม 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 แซ่บมาก สดน้ำ แซ่บ ขนาดพี่น้อง มือนี่ตุ๊ดตุ๊ด อ๋อ อืม อร่อย แซ่บ จี๊ดจ๊าด มีผักต้มตำกับผัดหมี่เนี่ย ผัดหมี่มีไว้ตัดแก้เผ็ดเนาะพี่น้องนะแต่ก็แซ่บ แซ่บคัก อืม ลืมพี่น้อง กินจนจะหมดแล้วเนาะเม็ดกระถินแหม โรยจักหน่อยพี่น้อง ยิ้มหมดแล้วเนาะลืม <laughs> เม็ดกระถิน นัว เข้ากันดีครับเม็ดกระถิน มันดีเนาะ เม็ดกระถินอ่ะ อืม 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 แซ่บคักพี่น้อง หยุดไปได้เลยไหม <laughs> ต้องต่อเนื่อง อืม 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 อร่อย น้ำส้มตำก็นัวนัว ยิ่งสดยิ่งนัวพี่น้องน้ำส้มตำ เส้นมะละกอก็ยิ้มหมดละ อืม อืม แซ่บคัก อืม เผ็ด แซ่บ จี๊ดจ๊าด อืม นัวมากพี่น้อง อืม ส้มตำหมดก่อนอีกผัดหมี่ นัว อืม อืม สุดยอด อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บจี๊ดจ๊าด เผ็ดแซ่บพี่น้องจี๊ดจ๊าดโอ้ยอร่อยหมดแล้วพี่น้องโอ้ยกำลังเพลินเลยพี่น้องครับ จังใดมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับอิ่มแล้ว <laughs> เผ็ดนิดๆเนาะพี่น้องมื้อนี้แต่แซ่บนัวครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับกินกับบอลแซ่บคักโพดมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับติดตามชม อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณที่สนับสนุนน้องบอลมาตลอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ